เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 103 แรกเหยียบย่างสู่ทุ่งร้างใหญ่ เทือกเขาเทียนเจียง ทอดยาวหลายหมื่นลี้ ตัดผ่านใจกลางดาวเคราะห์กำเนิดสวรรค์ทั้งหมด เปรียบเสมือนเส้นแบ่งที่เคร่งครัดและแม่นยำที่สุด ตัดแบ่งพื้นโลกออกเป็นสองสี ฟากหนึ่งสีเขียวชอุ่ม และอีกฟากหนึ่งเป็นสีเหลืองซีด ฟากทิศใต้ของเทือกเขาเทียนเจีย อากาศชุ่มชื้น พื้นดินอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยทะเลสาบ เนินเขาและพื้นที่เพาะปลูกกว้างใหญ่ไพศาล เป็นแหล่งอาศัยของประชากรมากกว่า 90% ของสหพันธ์ซิงเหยา ส่วนทางด้านเหนือของเทือกเขาเทียนเจีย เป็นโลกแห่งความโหดร้ายทารุณ เต็มไปด้วยทะเลสายรกร้างบ้าคลั่ง และสายลมชั่วร้ายอันป่าเถื่อน สภาพภูมิอากาศแปรปรวนสุดขีด ไม่มีสิ่งใดแน่นอน แม้แต่อย่างเดียว บางครั้งฝนตกหนักไม่ลืมหูลืมตาติดต่อกันหลายวัน บางคราวลูกเห็บสาดโปรยลงมาอย่างหนักหน่วง และบ่อยครั้งที่เป็นความแห้งแล้งยาวนาน 3 เดือน 5 เดือนติดต่อกัน ไม่มีน้ำฝนตกลงมาแม้แต่เม็ดเดียว เมื่อรวมกับสัตว์อสูรออกลาดตระเวนไปทั่ว สถานที่แห่งนี้ก็เป็นดินแดนที่เหล่าสัตว์อสูรเข่นฆ่าสร้างภัยพิบัติอย่างหยามใจ สภาพแวดล้อมเลวร้ายถึงที่สุด ถึงแม้ว่าพื้นที่ทั้งหมดจะมีขนาดใกล้เคียงกับพื้นที่ของทั้งประเทศ แต่ประชากรของสหพันธ์ที่อาศัยอยู่ในฝั่งเหนือกลับมีเพียง 10% ของจำนวนประชากรทั้งหมด ประชาชนทั่วไปในสหพันธ์ซิงเหยาเรียกได้ว่าทั้งรักทั้งเกลียดแผ่นดินหฤโหดผืนนี้ ผู้คนภายนอกพากันเรียกขานดินแดนแห่งนี้ว่า ทุ่งร้างสัตว์อสูร ซึ่งไม่ได้หมายความว่าที่นี่เป็นอาณาจักรของสัตว์อสูร แต่หมายความว่ามีเพียงมนุษย์ที่เหี้ยมหาญป่าเถื่อน เทียบเท่ากับสัตว์อสูรจึงสามารถอยู่รอดได้ในสถานที่เช่นนี้ และสำหรับมนุษย์ที่เหี้ยมหาญป่าเถื่อนเท่ากับสัตว์อสูรเหล่านี้ ดินแดนบ้านเกิดเมืองนอนแห่งนี้ยังมีอีกชื่อหนึ่งที่พวกมันเรียกหาด้วยความรัก ทุ่งร้างใหญ่ ดานจีเร่นกวน เป็นจุดกึ่งกลางที่เชื่อมต่อระหว่างแผ่นดินอันเจริญรุ่งเรืองทางใต้กับทุ่งร้างใหญ่ 500 ปีที่แล้ว สถานที่นี้เคยเป็นป้อมปราการป้องกันที่ใหญ่ที่สุดของสหพันธ์ ในที่แห่งนี้กองทัพสหพันธ์เคยหลั่งเลือดชโลมดิน สละชีวิตและเลือดเนื้อสร้างเป็นกำแพงเหล็กที่ไม่มีวันแตกพ่าย สกัดกั้นการบุกรุกของเหล่าสัตว์อสูรในทุ่งร้างใหญ่ และเมื่อสหพันธ์จู่โจมทำลายอาณาจักรอสูรตงจี ในครั้งนั้นสถานที่แห่งนี้กลายเป็นฐานหลักสำหรับการลุกคืบไปข้างหน้า ทหารสหพันธ์และผู้บำเพ็ญตนนับไม่ถ้วน เริ่มต้นจากที่นี่ขับรถลบผลึกวิเศษ บังคับป้อมปราการลอยฟ้าขนาดยักษ์ แต่ละคนควบดาบใบเลื่อยฟันโซ่ ถือปืนระเบิดพลังปราณบุกตะลุยไปเบื้องหน้าอย่างไม่หวั่นเกรงทำการขยับขยายดินแดนทำลายภูเขาเผาวัดวาสังหารอสูรบดขยี้หมู่บ้านเผ่าอสูรกวาดทำลายเมืองและอาณาจักรอสูรต่อสู้อย่างไม่คิดชีวิตเพื่อพื้นที่อยู่อาศัยอันมีค่าสำหรับเผ่าพันธุ์มนุษยชาติหลีเหยาเดินทอดน่องไปยังด่านจีเลื่อนกวนยังไม่ทันจะเดินไปถึงด้านหน้าป้อมปราการสายตาพลันถูกดึงดูดไปยังหอคอยสีขาวนับร้อยๆแห่งที่เรียงรายแน่นขนาดอยู่สองฟากข้างถนนหอคอยสีขาวเหล่านี้เต็มไปด้วยเหลี่ยมมุมและหนามแหลมคมแผ่ซ่านรัศมีกลิ่นอายโลหิตอันข้นคลั่งออกมาแต่เมื่อลองมองดูให้ดีนี่มันหอคอยสีขาวที่ไหนกันล้วนเป็นซากโครงกระดูกของสัตว์อสูรนับพันนับหมื่นซุ่มซ้อนเป็นภูเขาเรากาต่างหาก หัวคอยโครงกระดูกแต่ละแห่งสูง 7-8 เมตรและหอคอยที่สูงที่สุด ตั้งงาดกว่า100 เมตรโออาตการตาเสียดฟ้ากระดูกแขนกระดูกขากระดูกซี่โครงในหมู่หอคอยกระดูกสามารถพบเห็นกระดูกได้ทุกชนิดแต่ที่มีมากที่สุดยังคงเป็นหัวกะโหลกหัวกะโหลกที่แตกหักอย่างน่ากลัวหัวกะโหลกใหญ่น้อยทุกขนาดสามารถพบเห็นได้จากในหอคอยกระดูกขนาดเล็กที่สุดมีขนาดเพียงเท่าฝ่ามือในขณะที่หัวกะโหลกที่ใหญ่โตที่สุดมีความสูงถึง10 กว่าเมตรเป็นที่คาดคำนวณได้ว่าเจ้าของกะโหลกศีรษะนี้ก่อนตายเป็นสัตว์อสูรที่ใหญ่โตมโหฬารถึงเพียงไหน นี่คือ จิงกวน หลีเหยาทอดถอนชมเชยในฐานะมนุษย์คนหนึ่งย่อมบังเกิดความภาคภูมิใจอย่างเปี่ยมล้นนี่เป็นประเพณีของกองทัพสหพันธ์รวมถึงโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรด้วยเมื่อเราผู้เข้มแข็งเข้าไปล่าสังหารสัตว์อสูรในทุ่งร้างสัตว์อสูรเว้นเสียแต่ผู้ที่ต้องการโครงกระดูกเพื่อหลอมสร้างเป็นอาวุธวิเศษไม่เช่นนั้นซากกระดูกทั้งหมดจะถูกทิ้งไว้ที่ด่านจีเรื่อนกวนแห่งนี้สร้างเป็นหอคอยกระดูกจิงกวนทางหนึ่งเพื่อสำแดงความเหี้ยมหาญในการต่อสู้ของเผ่าพันธุ์มนุษย์อีกทางหนึ่งจะได้ข่มขวัญเผ่าอสูรไปพร้อมกันหอคอยจิงกวนเหล่านี้มีอยู่เกือบ 1,000 แห่งจิงกวนในยุคแรกสุดถูกสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อ500 ปีก่อนกระดูกผุกร่อนผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพื้นแผ่นดินเพียงอาศัยพลังของค่ายกลยันลึกลับชุดหนึ่งจึงป้องกันไม่ให้ถูกลมแรงพัดทำลายไปจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ส่วนหอคอยล่าสุด เพิ่งจะเริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ที่ด้านบนสุดของหอคอยยังสามารถมองเห็นเลือดเนื้อสดๆมีหนำซ้ำยังมีเลือดหยดลงบนพื้นเป็นระยะหลี่เหยาเมือมองอย่างตะลึงลานคล้ายได้ยินเสียงกรีดร้องของสัตว์อสูรดังแว่วออกมาจากโครงกระดูกเหล่านั้น500 ปีมานี้มนุษยชาติเริ่มต้นจากด่านจีเลื่อนกวนทำการเดินทางครั้งใหญ่รวมทั้งสิ้น7 ครั้งครา ก่อนการเดินทางครั้งแรก ทุ่งร้างสัตว์อสูรเป็นแดนสวรรค์ของเผ่าอสูรเป็นที่ร่วงรู้กันดีว่ามี 36 อาณาจักรอสูร 72 เมืองอสูรและราชาอสูร 108 ตน และหลังจากสิ้นสุดการเดินทางครั้งที่ 7 ไม่ว่าอาณาจักรอสูร เมืองอสูร รวมถึงหมู่บ้านอสูรทั้งหมดล้วนถูกทำลายสิ้น ราชาอสูรทั้ง 108 ตนถูกสังหาร ไม่เหลือรอดแม้แต่ตนเดียว ศีรษะของพวกมันถูกจัดวางไว้ที่หอคอยกระดูกจิงกวน ทุ่งร้างสัตว์อสูรตกเป็นของสหพันธ์อย่างสมบูรณ์ กลายเป็นดินแดนอันอุดมสมบูรณ์สำหรับมนุษยชาติ แต่กระทั่งถึงยามนี้ ทุ่งร้างสัตว์อสูรก็ยังไม่เคยสงบลง บ่อยครั้งที่ปรากฏสัตว์อสูรและเผ่าพันธุ์อสูรจำนวนมาก ข้ามผ่านรอยแยกมิติมาจากภพอสูรโลหิต เพื่อรุกรานเมืองมนุษย์ แต่พวกมันไม่เคยประสบความสำเร็จในการหยั่งเท้าลงบนทุ่งร้างสัตว์อสูรแม้แต่ครั้งเดียว ทุกครั้งหลังจากจ่ายค่าตอบแทนมหาศาล ก็เป็นต้องถอยร่นกลับไปยังภพอสูรโลหิต มนุษยชาติเป็นเผ่าพันธุ์ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในทะเลดาวอันไร้ขอบเขต ประโยคนี้ไม่ใช่การคุยโวโอ้อวดของมนุษย์ เพียงแต่ว่าเผ่าพันธุ์อสูรทุกตนที่กังขาในประโยคนี้ล้วนทิ้งชีวิตไว้ในทุ่งร้างสัตว์อสูรและถูกนำไปจัดแสดงอยู่ในหอคอยกระดูกจิงกวน พิสูจน์ยืนยันประโยคนี้ด้วยชีวิตของพวกมันเอง หลีเหยาเดินช้าๆผ่านระหว่างกลางของแถวหอคอยโครงกระดูก บางครั้งก็หยุดลงเบื้องหน้าหอคอยกระดูกแห่งสองแห่ง โดยเฉพาะหอคอยกระดูกที่มีซากกระดูกสัตว์อสูรรูปร่างแปลกประหลาด ได้แต่ทอดถอนชมเชยซ้ำแล้วซ้ำเล่านับครั้งไม่ถ้วน หลังจากใช้เวลาไปกว่า 3 ชั่วโมงในการชื่นชมเส้นทางแห่งความรุ่งโรจน์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ หลีเหยาค่อยเดินมาถึงด่านจีเหลินกวน เนื่องเพราะทุ่งร้างสัตว์อสูรผนวกรวมเข้ากับดินแดนของสหพันธ์ตั้งแต่แรก แนวหน้าของสงครามจึงขยายออกไปทางเหนืออีกไกลมาก ด่านจีเหลินกวนในปัจจุบันไม่มีคุณค่าในฐานะป้อมปราการอีกแล้ว เช่นเดียวกันกับเรือธงนิรันดร์เหลียวหยวนฮาวบนท้องฟ้า เหนือเกาะมังกรมาร ป้อมปราการในด่านจีเลื่อนกวน ส่วนใหญ่ถูกเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์สงคราม มีนักเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาจำนวนมากกำลังเยี่ยมชมและศึกษาเรียนรู้ในสถานที่ ภายใต้การนำของเล่าซือหลายคน หลีเหยาติดตามนักเรียนชั้นประถมศึกษากลุ่มหนึ่งเดินเข้าไปในด่านจีเลื่อนกวน เมื่อผ่านเข้าสู่ป้อมปราการ สิ่งแรกที่ปรากฏในม่านสายตาคือฝาครอบแก้วใสขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมวัตถุลักษณะคล้ายซากฟอสซิล เมื่อเพ่งมองอย่างใกล้ชิด นี่เป็นกองขี้เถ้าโบราณที่มีเศษกระดูกชิ้นเล็กๆอยู่ภายใน ด้านข้างฝาครอบแก้วเป็นชุดค่ายกลยานที่ฉายภาพมายา3มิติ แสดงภาพของหลายล้านปีก่อน ภายในภาพมายาเป็นฉากภายในถ้ำที่มืดและแคบ เห็นมนุษย์วานรซึ่งปกคลุมไปด้วยขนยาวสีดำนั่งอยู่ข้างกองไฟกำลังย่างเนื้อสัตว์เหนือกองไฟ นักเรียนโปรดดูที่นี่ นี่คือซากศพโบราณที่ขุดพบในซากปรักหักพังของอารยธรรมในส่วนลึกของทุ่งร้างใหญ่ และจากการศึกษาวิจัยของผู้เชี่ยวชาญ กล่าวว่าเมื่อประมาณ 3.7 ล้านปีก่อน มีเผ่าพันธุ์ลิงโบราณที่ฉลาดมากอาศัยอยู่ในส่วนลึกของทุ่งร้างใหญ่ พวกมันล่วงรู้วิธีใช้เครื่องมือทุ่นแรง และวิธีใช้ไฟ ช่วยให้มีชีวิตอยู่รอดอยู่ในยุคนั้น และผู้เชี่ยวชาญได้แยกแยะรอยประทับของเครื่องหมายวิญญาณ จากซากฟอสซิลลิงโบราณนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องหมายวิญญาณของมนุษย์เรา พบว่ามีความคล้ายคลึงกันอยู่ 0.00001% อาจกล่าวได้ว่าลิงโบราณนี้เป็นญาติห่างๆของบรรพบุรุษมนุษย์เรา ดังนั้น ครูผู้หญิงที่เป็นผู้นำกลุ่มนักเรียนประถมดูอ่อนแอบอบบาง แต่นางกล่าวมาถึงตอนนี้ซุ้มเสียงกลายเป็นแน่วแน่เฉียบขาดดุจตัดตะปูเฉือนเหล็ก แต่ละคำคล้ายหนักแน่นเป็นพันจิน ดังนั้นตั้งแต่สมัยโบราณ ทุ่งร้างใหญ่ก็เป็นดินแดนของมนุษย์เราอยู่แล้ว เราต้องปกป้องมันไว้ด้วยชีวิต แม้แต่ผืนแผ่นดินเพียงนิดเดียวก็จะไม่มีวันยอมยกให้แก่สัตว์อสูร ช่างไร้เหตุผลโดยแท้ แต่ข้าชอบ ลีเหยารอบอ้าปากค้าง อดทอดถอนชมเชยไม่ได้ จากนั้นแยกทางกับบรรดานักเรียนประถมที่ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สงคราม เดินไปอีกด้านหนึ่งของด่านจีเหรินกวน อาคารทางด้านซ้ายของป้อมปราการด่านจีเหรินกวน เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์สงคราม ส่วนทางด้านขวาถูกเปลี่ยนเป็นสถานีรถไฟผลึกวิเศษขนาดใหญ่ ทุ่งร้างสัตว์อสูรครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล นอกจากนี้ยังมีสัตว์อสูรจากภพอสูรโลหิตคอยสร้าง หายนะให้เป็นครั้งคราว อย่าว่าแต่คนธรรมดาอย่างหลีเหยาจะไม่กล้าเดินทางตามลำพัง กระทั่งผู้บำเพ็ญตนที่มีพลังฝึกปือพื้นเพธรรมดา ยังไม่กล้าบุ่มบามขี่กระบี่บินผ่านทุ่งร้างใหญ่โดยไม่คิดหน้าคิดหลัง เนื่องเพราะพฤติการเช่นนี้เท่ากับนำตัวเองไปดึงดูดสายตาของนักล่านับไม่ถ้วน เป็นการกระทำที่สุ่มเสี่ยงอันตรายยิ่ง และแม้ยอดฝีมือด่านจูจีขั้นสูงเช่นดาบอสูรเพิงไห่ แม้ว่าจะมีของวิเศษอันแข็งแกร่งอย่างเช่นกระสวยสงครามวิหกลี้ลับอยู่กับตัว ยังไม่กล้าที่จะบุกบั่นไปคนเดียว แน่นอนว่าสัตว์อสูรธรรมดาย่อมไม่คลานามือพวกมัน แต่ในกรณีที่เคาะหามยามร้าย บังเอิญพบพานกับรูหนอนที่เปิดออกพอดี สัตว์อสูรมากมายจะทะลักทลายออกมาดุจคลื่นยักษ์ถาโถม ต่อให้เป็นเพียงสัตว์อสูรชั้นต่ำที่สุด แต่สัตว์อสูรหลายพันตัว เมื่อกวาดทำลายออกมาพร้อมกัน สามารถกลืนกินผู้บำเพ็ญตนที่ทรงพลังได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นในทุ่งร้างสัตว์อสูรอันกว้างใหญ่ มนุษย์อาศัยอยู่ในเมืองที่ได้รับการคุ้มกันอย่างแน่นหนา ป้อมปราการสงครามจำนวนมากถูกสร้างขึ้นรอบๆเมือง ประกอบเป็นระบบป้องกันที่แข็งแกร่งทรงอานุภาพ และรถไฟผลึกวิเศษที่ถูกใช้ในการเดินทางระหว่างเมืองเหล่านี้ รถไฟผลึกวิเศษในทุ่งร้างสัตว์อสูรแตกต่างจากรถไฟผลึกวิเศษทางฝั่งใต้โดยสิ้นเชิง บางทีพวกมันอาจไม่เลิศหรูพอ ไม่ได้สะดวกสบายมากพอ ความเร็วเทียบไม่ได้กับรถไฟผลึกวิเศษความเร็วสูงพิเศษ มีหนำซ้ำสภาพภายนอกชำรุดทรุดโทรมอยู่บ้าง แต่รถไฟผลึกวิเศษของที่นี่ติดตั้งค่ายกลป้องกันจำนวนมากรอบรถไฟ ทั้งยังติดตั้งรถสงครามหุ้มเกราะเต็มอัตราศึกพร้อมด้วยทหารรถไฟมากมายประจำการอยู่บนรถไฟ เพื่อปกป้องคุ้มครองความปลอดภัยของผู้โดยสารหลีเหยาซื้อบัตรโดยสารผ่านเครือข่ายวิญญาณตั้งแต่ 3 วันก่อน เพียงแต่ช่วงนี้เป็นฤดูกาลที่มหาวิทยาลัยเปิดเรียน นักศึกษาจากสถานที่ต่างๆจำนวนมาก ต้องการเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยหลักๆ ในทุ่งร้างสัตว์อสูร ทั้งยังมีทหารใหม่ที่เพิ่งถูกเกณฑ์เข้าร่วมกองทัพ ขอใช้เส้นทางรถไฟผลึกวิเศษเป็นการชั่วคราว ดังนั้นบัตรโดยสารแทบไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้คนหลีเหยาเมื่อหาซื้อล่าช้าไปหน่อย ก็ซื้อได้เพียงบัตรโดยสารชั้น 3 เท่านั้น ซึ่งความจริงหากมันต้องการหลีเหยายังสามารถใช้ศักดิ์ฐานะทหารพิการระดับหนึ่งของสหพันธ์นั่งในตู้โดยสารพิเศษโดยตรง เพลิดเพลินไปกับการบริการที่ดีที่สุดบนรถไฟผลึกวิเศษ แต่เรื่องนี้เป็นปมในใจหลีเหยาเสมอมา มารู้สึกว่าตอนนั้นมันไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจริงๆ ไม่สมควรได้รับศักดิ์ฐานะอันสูงส่งของทหารพิการระดับหนึ่งนี้ หากเป็นไปได้มันก็จะพยายามใช้ประโยชน์จากศักดิ์ฐานะนี้ให้น้อยที่สุด ไม่เช่นนั้นคงต้องละอายใจแก่ทหารผ่านศึกพิการที่แท้จริงแล้ว อย่าว่าแต่มันถือกำเนิดและเติบโตอยู่ในสุสานของวิเศษ กระทั่งสถานที่เลวร้ายกว่านี้ มันยังนอนหลับได้สบาย เทียบกันแล้วสภาพแวดล้อมของรถไฟชั้น 3 นับว่าดีมากแล้ว หลังจากเข้าไปในรถไฟ มันก็แค่หลับตาและส่งจิตสำนึกเข้าไปยังส่วนลึกของสมอง เพื่อกลืนกินชิ้นส่วนความทรงจำของโอเยียจือ ไม่ว่าสภาพแวดล้อมภายนอกจะเป็นอย่างไร ก็หาใช่สิ่งที่มันต้องกังวลสนใจไม่ เมื่อคิดได้เช่นนี้ หลีเหยาก็เดินตรงไปยังห้องโถงที่ใช้รอรถไฟผลึกวิเศษฤดูการเปิดเรียนเป็นช่วงเวลาที่มีผู้โดยสารมากที่สุด ห้องโถงรอรถไฟขนาดใหญ่ อึกทึกคลึกครื้นไปด้วยผู้คนจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นเด็กหนุ่มสาวที่จะเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยต่างๆ ในทุ่งร้างสัตว์อสูร นักศึกษาหลายคนเพิ่งจะเคยเดินทางออกจากบ้าน เพื่อไปอยู่ในสถานที่ห่างไกลเป็นครั้งแรกในชีวิต พวกมันกำลังจะเดินไปสู่ตำนานอันน่าตื่นเต้น ซึ่งเต็มไปด้วยภยันตรายรอบด้าน ทุ่งร้างใหญ่ แต่ละคนตื่นเต้นเร้าใจ สนทนากันไม่หยุดปาก บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักแจ่มใส หลี่เหยามองไปรอบๆ จากนั้นเดินไปที่เครื่องขายตั๋วอัตโนมัติ และใช้สมองกลผลึกวิเศษขนาดพกพา ฉายภาพเครื่องหมายวิญญาณของบัตรโดยสารที่จองเอาไว้ ยื่นไปที่ข้างใต้เครื่องขายตั๋วอัตโนมัติ แสงสีแดงกวาดวาบ ตามด้วยเสียงติ้ง บัตรโดยสารรถไฟถูกพ่นออกมาจากปากของเครื่องขายตั๋วทันที หลีเหยายังไม่ทันจะยื่นมือออกไปรับ บัตรโดยสารใบนั้นพลันลอยขึ้นเองโดยไม่มีลม จากนั้นพับตัวเองกลายเป็นนกกระเรียนกระดาษ บินวนไปรอบๆศีรษะของหลีเหยา ส่งเสียงร้องราวกับนกกระเรียนจริงๆ หนีห่าว ผู้โดยสารท่านนี้ข้าคือบัตรโดยสารของท่าน เหลืออีก1ชั่วโมง32นาทีก่อนจะถึงเวลาที่รถไฟออกเดินทาง ท่านสามารถไปรอในห้องรับรองหมายเลข 8 แต่น่องไก่รมควันของหัวหน้าหน่วยเก่าแห่งดานจีเหลินกวนมีชื่อเสียงมาก มีขายอยู่ที่ภัตตาคารทหารผ่านศึก ซึ่งอยู่ถัดจากสถานี เวลายังเช้าอยู่มาก ท่านต้องการลิ้มลองดูบ้างหรือไม่ เจ้าของร้านเคยเป็นหัวหน้าหน่วยเสบียงที่รับผิดชอบทำอาหารในกองทัพสหพันธ์ น่องไก่ทั้งใหญ่ทั้งอวบอ้วน รับประกันว่าเลิศรสยิ่ง ไม่เป็นไร ข้าไม่หิว หลีเหยาพูดไม่ออก ทุกวันนี้การโฆษณาสินค้านับว่ามีอยู่ทุกที่จริงๆ ท่านยังไม่หิวก็ไม่เป็นไร ในอักขระยันต์ของข้ายังมีกระแสความคิดเก็บไว้อีก 15 กระแสความคิด สามารถให้ข้อมูลสินค้ากว่า 1,372 รายการใกล้สถานี ท่านต้องการตรวจดูหรือไม่ นกกระเรียนกระดาษกระโดดโลดเต้นบนศีรษะของมัน กล่าวอย่างคาดหวังรอคอยเป็นอย่างยิ่ง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจริงๆ เพียงแค่ไปที่ห้องรับรองหมายเลข 8 เพื่อรอรถไฟได้หรือไม่ อ๋อ นกกระเรียนกระดาษรับคำอย่างหงุดหงิดกระพือปีกเล็กๆ บินบิดไปบิดมาอยู่ด้านหน้านำทางหลีเหยาไปยังห้องรับรองหมายเลข 8 จากนั้นส่งเสียงหึ่มเบาๆคำหนึ่ง แล้วคลี่ตัวเองออกกลายเป็นบัตรโดยสารบางๆอีกครั้ง ตกลงสู่มือของหลีเหยาอย่างแม่นยำหลีเหยาละอายใจเล็กน้อย แต่ยังคงไม่มีความคิดที่จะไปยังภัตตาคารของหัวหน้าหน่วยเก่าอะไรนั่น ต้องขออภัยมากแล้ว